ยูฟ่าหนึ่งสี่เจ็ด เว็บพนันออนไลน์ที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุด บริการฝากถอนรวดเร็ว มีทุกอย่างครบวงจร บอล หวย มวย สล็อต และอื่นๆอีกมากมาย โปรโมชั่นดี ค่าน้ำดี ไปสมัครเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียบใต้คาน Channal นะครับผมวันนี้อยู่กับผมโกกากปอปับเซียนนะครับผมอยู่ด้วยกันประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ ยูฟ่า หนึ่งสี่เจ็ด ดอท คอม นะครับเว็บกีฬาออนไลน์ทุกรูปแบบทุกประเภทในการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับการเงินมั่นคงปลอดภัยมั่นใจได้กับ หนึ่งสี่เจ็ด ดอท คอม นะครับ ฝากถอนอัตโนมัติภายใน สาม นาทีนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนำพาไปดูฟุตบอลเต็งเน้นๆหนึ่งตัวนะครับวันนี้ไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างเบิร์นลี่ย์นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดนะครับ คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเราเลยนะจ๊ะ เราไปดูกันเลยนะครับ เรามาดูสถิติ head to head กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นไงกันบ้างนะครับล่าสุดเป็นฝ่ายของเบิร์นลี่ย์นะครับที่บุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดในบ้านได้สามประตูต่อศูนย์อย่างสวยหรูนะครับเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วนะครับผมนะครับ ก็สามนัดที่เจอกันมานะครับผลัดกันชนะอย่างละหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งนะครับเสมอศูนย์ศูนย์แบบไม่มีสกอร์ด้วยนะครับผมนะครับแต่ครั้งล่าสุดเป็นฝ่ายของวัตฟอร์ดที่เปิดเลยราคามาต่อปอนะครับใครไปอยู่ที่เบิร์นลี่ย์ก็เรียกว่ารับทรัพย์เข้ากระเป๋าไปเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนนะครับ เรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการของเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่ย์กันหน่อยแล้วกันนะครับห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเบิร์นลี่ย์ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมหลังจากที่เอาชนะมาสองนัดรวดเสมอมาสองนัดนะครับผมเก็บได้ทั้งหมดนะครับผมแปดแต้มนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอย่างราบคาบห้าประตูต่อศูนย์นะครับผมก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าทำผลงานมาดีโดยตลอดนะครับสำหรับเบิร์นลี่ย์นะครับ เรามาดูเกมในบ้านของเบิร์นลี่ย์กันบ้างแล้วกันนะครับเบิร์นลี่ย์เกมในบ้านนั้นยังถือว่ารักษาระดับการเล่นได้ ได้ดีเลยนะครับผมพ่ายแพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับเป็นการพ่ายแพ้ให้กับนอริชนะครับไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับนอกนั้นก็เก็บชัยชนะได้จากเลสเตอร์ซิตี้นะครับผม สองหนึ่ง นะครับเสมอกับอาร์เซนอล ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะบอร์นมัธ สามศูนย์ นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าเกมเอ่ยเกมของเบิร์นลี่ย์เนี่ยนะครับนับวันก็ ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะครับแพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับสำหรับเกมในบ้านนะครับ เรามาดูทางฝั่ง ผู้มาเยือนอย่างแตนอารวาสวัตฟอร์ดกันบ้างแล้วกันรวมทุกในการวัตฟอร์ดเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับผมล่าสุดเนี่ยเป็นการเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการเสมอสองนัดนะครับแพ้สองนะครับพ่ายแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซนะครับผม หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับวัตฟอร์ดนะครับ เกมไปเยือนของวัตฟอร์ดเองเนี่ยดูแล้วเนี่ยนะครับผมยังไม่ชนะใครเลยนะครับเกมไปเยือนเก็บได้แค่สองแต้มนะครับเป็นการเสมอไบรตันโฮฟอัลเบียนมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอทันเมียโรเวอร์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกคัพนะครับผมนอกนั้นก็แพ้มาสามนัดนะครับผมล่าสุดเนี่ยเป็นการพ่ายแพ้สองนัดรวดแล้วนะครับพ่ายแพ้กับคริสตัลพาเลซ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์นะครับผมเกมของวัตฟอร์ดตอนนี้เนี่ยดูย่ำแย่เอามากๆเลยนะครับวัตฟอร์ดตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สิบหกของตารางนะครับก็ถือว่าอยู่ในโซนท้ายตารางนะครับสำหรับวัตฟอร์ดนะครับฤดูกาลนี้นี่ย่ำแย่แน่นอนนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ยนะครับผมดูยังเป็นรองเบิร์นสลีย์อยู่นะครับวันนี้เป็นฝ่ายของวัตฟอร์ดที่เปิดเลยราคามาต่อด้วยนะครับผมต่อปอนะครับผมก็ถือว่าราคายังพอรับได้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับดูจากสถิติแล้วค่ำคืนนี้เนี่ยโกยังมองว่าเบิร์นสลีย์เนี่ยยังคงรักษาระดับการเล่นในบ้านของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับโกจึงมองว่าค่ำคืนนี้เนี่ยโอกาสที่จะเป็นชัยชนะของเบิร์นสลีย์นี่มีสูงพอสมควรนะครับผมแรงจูงใจยังมองว่ายังดูดีนะครับมีโอกาสสูงด้วยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมที่จะเป็นชัยชนะของเบิร์นสลีย์นะครับผลงานโดยรวมนะครับผมกับเกมในลีกช่วงหลังก็ถือว่า เป็นด้านของเบิร์นสลีย์นะที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับที่ยังค่อนข้างมีทรงกว่าแล้วก็น่าเชื่อใจได้สำหรับค่ำคืนนี้ที่จะลุ้นเบียดเอาสามแต้มจากวัตฟอร์ดไปได้นะครับวันนี้โกเลือกให้ไปอยู่ที่นะครับผมเบิร์นสลีย์นะครับลองไปปอแล้วกันนะครับใครชื่นชอบก็สามารถตามกันได้แล้วกันนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเสียบใต้คาน Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โกกากด้วยแล้วกันนะครับผม นะครับเป็นกำลังใจให้กันเราจะมีคลิปดีๆมาให้ทุกๆวันนะครับวันนี้โกกากก็ขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ